ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยผมขอให้ทุกคนกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ถ้ากดแล้วก็ enjoy ครับผม วันนี้ผมจะมาประกาศวันลงคลิปของผมนะครับ ลงวันนี้ผมจะลงคลิปทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์อาทิตย์นะครับผมนะส่วนสำหรับใครที่ถามว่าผมหายไปไหนทำไมไม่ลงคลิปสักที ผม ไม่ว่างครับผม ก็ขอโทษนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณหกวันเต็มๆ ซึ่งก็ มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม ส่วน คลิปหน้าที่ผมจะลงก็คือเกี่ยวกับล่า โลก เออหรือไม่ก็ สอนคอมโบปานสัตว์ป่า เอ้ย ไม่ใช่ฮะ สอนคอมโบปานเสียงนะ ซึ่งแค่นี้ครับ บ๊ายบาย